สวัสดีครับ พบกับร้านถาวรออโต้ชอปนะครับ วันนี้ได้ติดตั้งหน้าจอ Android ตรงรุ่นนะครับมิชิก้านะครับ เป็นรุ่น L หก นะครับ Ram สี่ Rom หกสิบสี่ นะครับ สามารถใส่ซิมการ์ดได้นะครับ ช่องใส่ซิมการ์ดเราก็จะไปให้ในช่องเก๊ะนะครับผมกับ ยู เอส บี นะครับ รองรับระบบภาพ โฟร์ เค นะครับ แล้วก็การปรับแต่งเสียงนะครับเป็น ดี เอส พี นะครับ ดี เอส พี ก็เป็น อี คิว ที่กำหนดค่าไว้ให้แล้วก็มีนะครับ หรือว่าเป็นปรับแต่งเองนะครับ ก็ละเอียดได้ถึง สามสิบ band นะครับ เลือกปรับได้ตาม สะดวกนะครับผม เรามาลองดูกล้องถอยหลังกันครับ กล้องถอยหลังก็สามารถใช้งานได้นะครับ ใช้งานจอใหญ่สะดวกเลยนะครับ แล้วก็มีกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะครับ ลงหน้าจอมิชิก้าตัวนี้นะครับ ตำแหน่งกล้องก็จะอยู่ด้านบนนี้นะครับ กับ Memory Card นะครับ สามารถเล่นย้อนหลัง Format Card ในตัวเครื่องเล่นได้เลยนะครับ สำหรับกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าตัวนี้ก็จะมีเส้นบอกระยะนะครับ บอกระยะห่างจากรถคันด้านหน้าบอกเลนให้ด้วยนะครับ เวลา ถ้าเราเปิดโหมดนี้ขับนะครับ นี่จะเป็น YouTube นะครับ control พวงมาลัยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองดู Google Map กันนะครับ แอปพลิเคชันนะครับที่เราโหลดไว้ให้นะครับ ก็จะมี Netflix นะครับ YouTube JOOX หรือว่าทีวีออนไลน์นะครับ ถ้าลูกค้าต้องการโหลดอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ โหลดที่ Play Store ได้เลยนะครับ ลองดู Google Map กัน
ทางตะวันตกไปยังถนนประดิษฐ์มนูธรรม แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนประดิษฐ์มนูธรรม
อ่าอันนี้ก็จะเป็น Google Map นะครับ เรานำทางไปที่ Fashion Island นะครับ อ่าตัวนี้สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เลยนะครับ ใช้งานสะดวกนะครับ การใช้หน้าจอร่วมนะครับสำหรับ Google Map หรือว่าจะเล่นอย่างอื่นร่วมด้วยนะครับ ออกที่หน้าจอ Home นะครับ อพอเรากดปุ่ม Home นะครับแผนที่ก็จะย่อเป็นขนาดเล็กแบบนี้ให้นะครับ สามารถย้ายได้ทั่วหน้าจอนะครับ เพื่อจะไปเล่น อย่างอื่นร่วมด้วยนะครับ มีการใช้งานแบบนี้นะครับ เวลาเสียงของแผนที่แจ้งเตือนนะครับ เสียงของ YouTube ก็จะ drop ลงนิดนึงนะครับ หรือว่าถ้าต้องการดูนะครับ ภาพเต็มจอนะครับ แผนที่ก็สามารถปัดลงได้นะครับ แต่ว่าเสียงของแผนที่ก็จะแจ้งเตือนให้อยู่นะครับ สำหรับ มิชิก้านะครับ ก็สามารถแบ่งหน้าจออย่างละครึ่งได้นะครับ YouTube ก็เล่นได้นะครับ แผนที่ Google Map ก็ ใช้งานได้ร่วมกันได้นะครับ โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจนะครับ